คุณวาทีกับคุณมงพาก็รออยู่ในห้องแล้วครับ
สวัสดีครับ
พวกมันติดต่อมาแล้วนะคะ มันให้ฉันโอนเงินยี่สิบล้านภายในสามวันนี้ค่ะ
นี่คุณตำรวจคุณบอกให้รอ รอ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 ผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรคืบหน้าสักอย่างผมจะโอนเงินให้มัน เรื่องมันจะได้จบจบผมเป็นห่วงลูก
ผมเข้าใจครับ ถ้าโอนแล้วได้ตัวน้องดาวกลับมาอย่างปลอดภัยผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าโอนแล้วพวกมันเกิดตุกติกขึ้นมาพวกเราจะทำยังไงล่ะครับ
แล้วคุณจะให้ผมรอถึงเมื่อไหร่
สายของผมกำลังตามสืบอยู่ครับเชื่อว่าจะต้องรู้ที่กบดานของพวกมันในสามวันนี้แน่นอนครับ ใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นๆเหรอดาวมันไม่ใช่ลูกคุณนี่คุณไม่บอกให้ใจเย็นๆอ่ะโถ่ย
ฉันต้องขอโทษแทนสามีฉันด้วยนะคะเขาคงห่วงลูกมากอะค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ คุณคะคุณ คุณ
เสียดายนะครับที่ไอ้หนวดตายไปเสียก่อน ไม่งั้นนะป่านนี้เราสาวถึงตัวการได้แล้วครับ
ใช่ แล้วผมก็จะไม่ต้องปวดหัวแบบนี้ เดี๋ยวคุณช่วยไปหยิบน้ำให้ผมหน่อยนะ
ครับ